สวัสดีครับวันนี้พบเกม One Piece Treasure คู่กับผมครับ Mr.K วันนี้ครับมีข่าวสารของกาชาใหม่ครับมาแล้วซึ่งก็คือกาชาแดงนั่นแหละแต่ก่อนอื่นครับที่เราจะมาดูกาชาใหม่เรามาดูกาชาที่มีอยู่ในวันนี้กันก่อนซึ่งเป็นกาชาหาลูกเรือครับ ก็เป็นกาชาปกติครับไม่มีกาชาพวกไม่มีพวกตัวละครแดงนะหรือพวกตัวละคร6ดาวครับนี่ครับกาชาหาลูกเรือครับซึ่งกาชานี่ครับจะเน้นของสาย Power Home ครับหรือสายกล้าม สาย shooter ครับสายปืนแล้วก็สายซาริโบครับหรือสายกระดาษจดนั่นเอง ซึ่งตัวละครเด่นๆในกาชานี้ก็เป็นพวกลูกเรือประมาณนี้เลยนะโฮดี้ครับ โดฟี่ครับซึ่งเป็นตัวละครลูกเรือที่คอย support ของสาย shooter นะโดฟี่ร่างนี้แล้วก็โคล่าครับแล้วก็พวกตัวละครอื่นๆครับอีกมากมายเลยนะซึ่งจะเน้นพวกตัวละครที่จะเป็นลูกเรือเสริมของพวกกัปตันตัวอื่นๆครับก็ถ้าใครขาดลูกเรือตัวไหนก็เปิดกันได้ แต่เอาตรงๆเลยคงไม่มีใครเปิดหรอก <laughs> เอาตรงๆเลยพูดกันในความจริงเลยไม่มีใครเปิดหรอกครับเพราะทุกคนครับจะรอกาชาแดงกัน ซึ่งกาชาแดงครับหรือกาชาที่จะออกพวกตัว6ดาว5ดาวเนี่ย มาพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งกาชาพรุ่งนี้ครับคือกาชานี้เลยนะ กาชาตัวละครจะเรียกว่าเป็นตัวละครใหม่เลยไม่ใช่ครับมันคือตัวละครเก่าครับแฟรงกี้กับซันจิสีม่วงครับร่างใหม่ล่าสุดครับร่าง6ดาวบวกครับแฟรงกี้ครับกับซันจิมี6ดาวบวกมาแล้วนะซึ่งในกาชานี้ครับจะประกอบด้วยตัวละครทุกตัวเลยนะที่เป็นตัวละคร6ดาว5ดาวทุกตัวเลยนะที่อยู่ในเกมนี้ใจรวมอยู่ในกาชานี้เลยนะครับซึ่งกาชานี้มันพิเศษยังไง ซึ่งถ้าคุณเปิดได้แฟรงกี้หรือเปิดได้ซันจิสีม่วงครับมันจะ buff ให้ครับคือจะ buff พลังโจมตีที่คุณต้องเอาสายไหมไปกินให้มันนะมันจะ buff attack ของตัวละครซันจิหรือแฟรงกี้ครับไปให้เลยครับ100เลยนะคือมันจะบวกให้ฟรีๆเลย100ครับเมื่อเราได้รับตัวมันมาแล้วจะมี ability รองครับ3อันครับฟรีๆเลยคือ ability การสถานะโซ่ครับเลเวล5 ability การสถานะใบครับเลเวล5แล้วก็ ability เพิ่มเลือดครับทุกๆ turn ครับเลเวล5เลยนะ ก็ถ้าใครเปิดได้2ตัวนี้ครับก็จะมี buff ให้แบบที่ผมกล่าวมาเลยนะก็ดีนะครับถ้าเปิดได้ปุ๊บบวกให้เลยพลังโจมตีครับ100แถมมี ability รองให้ฟรีๆเลย3อัน ส่วนกาชานี่ครับเปิดครั้งแรกนะ30เพชร เปิดครั้งที่2ครับ50เพชรครับแต่จะการันตีซันจิเลยนะซันจิสีม่วงครับที่สามารถขึ้น6ดาวบวกได้ครับเปิดแค่2ครั้งครับจะการันตีซันจิเลยนะ1ตัวครับ ส่วนถ้าเปิด3ครั้ง6ครั้ง8ครั้งครับก็จะการันตีพวก6ดาวครับ แล้วถ้าเปิดครบ5ครั้งครับก็จะการันตีแฟรงกี้เลยนะ1ตัวครับซึ่งหมายความว่ากาชานี่ครับถ้าคุณเปิดทั้งหมด5ครั้งครับคุณจะได้ทั้งซันจิแล้วได้ทั้งแฟรงกี้เลยนะทั้ง2ตัวครับแบบการันตีเลยถ้าคุณเปิดไม่ไหวครับก็แนะนำนะให้เปิดสัก2ครั้งครับเพื่อจะได้ซันจิครับเอามาอัพขึ้น6ดาวบวกได้ครับ ซึ่ง2ตัวละครเนี้ย6ดาวบวกทั้ง2ตัวเนี้ยผมคาดเดาได้เลยว่า Treasure Map ครั้งนี้ที่มาครับ2ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้บวกคะแนนได้ดีมากๆเลยนะกับ Treasure Map ครั้งนี้ครับก็อย่าลืมนะใครมีเพชรครับไปเปิดสัก2ครั้งขึ้นไปนะเพื่อเอาซันจิเพื่อเอาแฟรงกี้ครับ2ครั้งซันจิ5ครั้งแฟรงกี้นะ ส่วนตัวละครเด่นๆครับในกาชานี้นอกจากแฟรงกี้กับซันจิครับก็มีลูฟี่อะไรอะ <laughs> ลูฟี่ครับเกียร์4 SL ลูฟี่ แล้วก็นิโคโรบินครับ ชิกกี้ลูซี่หนวดดำครับ แล้วก็ ทาฟาก้ารอครับมีประมาณนี้นะซึ่งกาชานี่ครับผมว่าตัวละครที่เด่นๆเลยก็คือ2ตัวนี้แหละเป็นซันจิกับแฟรงกี้ครับร่างใหม่นั่นเองซึ่งรู้สึกว่าจะสามารถเปิดได้6ดาวบวกด้วยนะแต่ก็ยากนั่นแหละเพราะตอนกาชาเก่าครับที่มีไอ้เจ้า ตัวละครอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ละมันมีร่าง6ดาวบวกครับก็มีคนเปิดได้6ดาวบวกของมันเยอะเลยนะก็กาชานี่ครับคุณสามารถมีสิทธิ์ได้รับ6ดาวบวกของแฟรงกี้กับซันจิได้เลยนะซึ่งก็ออกยากแหละแต่ถ้าได้เลยก็คุ้มเลยนะไม่ต้องไปนั่งอัพเลยครับสามารถได้รับ6ดาวบวกไปเลย แล้วก็อีเวนต์ต่อไปครับนี่เลยมาลืมบอกไป กาชานี่ครับมาวันพรุ่งนี้นะวันที่5ครับ10โมงเช้าถึงวันที่9ครับ10โมงเช้า5ถึง9เท่านั้นนะ แล้วก็นี่ครับอีเวนต์ครับอีเวนต์ไว้หากะโหลกครับกะโหลกเอาไว้อัพพวกนี้เลยซันจิกับแฟรงกี้ครับขึ้น6ดาวบวกซึ่งการขึ้น6ดาวบวกของ2ตัวเนี้ยต้องใช้กะโหลกพิเศษนะซึ่งกะโหลกพิเศษสามารถหาได้จากด่านนี้เท่านั้นนะซึ่งถ้าจบด่านนี้ไปก็คุณก็ต้องใช้เพชรนะครับในการปลดล็อกด่านนี้มาเล่นซึ่งช่วงนี้ใครมี2ตัวนี้ให้รีบหารีบเก็บนะครับซึ่งการพัฒนาร่าง1ตัวต้องใช้กะโหลกทั้งหมด5กะโหลกนะก็อย่าลืมล่ะมาลงหากันด้วย ซึ่ง อีเวนต์นี้ครับมาวันที่5ครับถึงวันที่11เลยนะ5ถึง11ครับเก็บกันยาวๆใครมี ซันจิแฟรงกี้อย่าลืมนะมาเก็บเพื่อพัฒนาร่างมันด้วยล่ะ ซึ่งพวก skill ต่างๆนานาผมจะมารีวิวในวันพรุ่งนี้นะหรือรีวิวในวันที่มันมานะ นั่นแหละก็พรุ่งนี้นั่นแหละ <laughs> จะพูดทำไมเนี่ยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเราจะมาดู skill กัน ซึ่งผมมองแบบผ่านๆแล้วนะ skill มันก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลยไม่ค่อยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับซึ่งถ้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆก็คือพวกเพิ่ม buff เพิ่มครับสมมุติ2เท่าเป็น4เท่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเพิ่มตรงที่ตัวเลขการ buff ขึ้นครับแต่ skill ทุกอย่างครับเหมือนกันหมดเลยนะ ก็สรุปครับกาชาใหม่มาพรุ่งนี้นะอีเวนต์ใหม่ก็มาพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับเปิด2ครั้งได้ซันจิเปิด5ครั้งครับได้แฟรงกี้ยังไงก็อย่าลืมไปเปิดกันล่ะแล้วก็คลิปวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับลิงก์โหลดเกมใต้คลิปนะสวัสดีครับ